นำนักมวยจากกัมพูชาครับไลเฮียงซก เป็นกล้ามโชว์กันเลยครับ ในทีมงานสอวิเศษกิจ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝีมือของเขากันครับ
สิบแปดกับสิบเจ็ดครับหนึ่งร้อยหกสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
คู่นี้ต้องมาดูครับสดจากกาญจนบุรีหรือว่า
ไม่ พลาดน้อยที่สุด
แหมดูแล้วก็ประเภทเปิดเกมบู๊กันทั้งคู่ครับ ทั้งไลเฮียงซกแล้วก็ทางด้านสิงห์หนุ่ม
ก็มาสังเวียนนี้เข้าใจกฎกติกาอย่างดีดีนะครับ ทำยังไงให้ได้แต้มต่อยแบบไหนให้สนุกครับ
แหมประเภทมาขามข้อเดียวครับสำหรับสิงห์หนุ่มครับ ตัวตันแข็งแรง กล้ามเนื้อเป็นมัดโอ้จ้วงเลยครับจ้วงแตกอ้าวใครโดนใครก่อนครับ แหมกะน็อกกันยกแรกเลยครับคู่นี้ จิ้มลำตัว แหมไลเฮียงซกก็โต้ครับ ได้ลอยกว่านิดๆนะครับนักมวยจากกัมพูชา จ้วงหมัดขวาครับ
สิงห์หนุ่มก็เปิดเกมครับต้องเขย่งต่อยครับ ไปต่อยหน้านี่ต้องเขย่งครับต้องต่อยชายโครงต่อยขั้วหัวใจนั่นนะครับ
โอ้โหต่อยลำตัวอ้าวแม่โดนไปเหมือนจะหยุดครับทางด้านไลเฮียงซก
โอ้โหมันมากครับ มันทุกช็อตเลยครับมวยเล็กๆแบบนี้ครับดูครับใส่กันเร็วนะครับ เปียงปลางเปียงปลางไปเรื่อยอ้าว
แม่สดกันทั้งคู่นะครับดูครับดูการออกอาวุธครับ ออกแบบไม่ต้องรอ
จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆครับเอาแล้วครับวัดเลยครับวัดเลย
เข้าไปครับตบฮุกซ้ายครับ แต่ทางด้านของสิงห์หนุ่ม ออกหมัดได้เข้าคล่องว่องไวครับ ไลเฮียงซกดูเหมือนว่ายังจะจูนหาเรดาร์ไม่เจอครับ เข้าไปหมัดขวาไม่ถึง สิงห์หนุ่มหนึ่งสองโอ้โหดูครับ
อ้าวไปเลยครับ
หลับเลยครับ
โอ้ยนิ่งอีกคนหนึ่งแล้วครับดูหลับตาพริ้มเลยนะครับ
โอ้โหโดนจังๆเลยครับลูกนี้ ฮุกซ้ายก่อนครับแล้วก็ตามด้วยขวา
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับช็อตนี้ มุมกล้องรับพอดีแล้วดูท่าหลับครับ
โอ้โหโดนทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
ไป
นี่ครับหนึ่งสองครับ และเป็นสดจากกาญจนบุรีครับสิงห์หนุ่มสอนาคิน
Red สิงห์หนุ่มสอนาคินจากประเทศไทยครับ
เอาชนะน็อกไลเฮียงซกไปได้ในยกแรก